โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่องของ WolfPack Racing นะครับผม ตอนนี้เราก็จะทำการขี่รถไปรีวิวกันนะครับ นี่ก็จะเป็นเจ้า Sonic ร้อยยี่สิบห้า ของผมเองนะครับผม ชิวๆนะครับ อันนี้เป็นทางเส้นแถวหน้าบ้านผมนะครับ ตอนนี้รถใส่คาบูแดดอยู่นะครับผม ก็ยังเฟี้ยวอะครับ อืมโห เช็คแป๊บ ขอโทษเรื่องมุมกล้องนะครับ ถ้าไม่ถูกใจบางคนนะครับ เดี๋ยวจะทำการปรับอยู่นะครับผมขี่มาทางน้ำนะครับ ชิวๆเลยสเตอร์สิบสี่ สามสี่นะครับผม ก็น่าจะวิ่ง วิ่งไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวจะลองคลิปทำ top speed ให้ดูนะครับผม เครื่องเดิมๆเลยนะครับ จะพังแล้ว <laughs> เครื่องเดิมๆจะพังนิดหน่อยแถวบ้านผมทางลูกรังนิดนึงนะครับผม มันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นี่ครับ เทโค้งสักหน่อย เทโค้งสักหน่อย อืม ปรับกระจกแป๊บ ไม่มีไมค์แล้วรู้สึกแบบความเร็ว ความเร็วแบบ ความเร็วทิปอะครับ แถวนี้ก็จะเป็นแถวสวนยางนะครับผม ผมว่ามันเงียบดีผมเลยจะมารีวิวแถวนี้ ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำการเลี้ยวเลย เช็คเช็คแป๊บ มีคนเปล่าอ๋อไม่มี โอเค ไฟเลี้ยวไม่มีนะครับคันนี้ ระบบไฟนี่ไม่มีทั้งคันเลย เดี๋ยวผมต้องเอาไปไล่ใหม่ ไหนๆมาแล้ว จัดสักหน่อยแล้วกัน อือหือ ไม่ได้แอคอยู่แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปรีวิวเลย
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a
โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ WolfPack Racing นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Sonic นะครับ เป็นรถปั้นของช่องเอง วันนี้เราก็จะมาแบบชิวๆมาคนเดียวนะครับ ก็ไม่มีคนถ่ายให้ก็ต้องถ่ายแบบนี้นะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ถ้าวาจาอะไรไม่สุภาพนะครับ อืม โอเคแล้วเราไปดูรถกันเลยครับ นี่ก็จะเป็นสภาพเจ้าโซนิกนะครับ ที่ผมได้ปั้นมา นานมาก ประมาณสักได้รถมามันมันเละมากอะ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเลย อยู่ตรงนี้นะครับนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือมันมาวันแรกอะ่ะ มันกังอะ่ะ บอกเลยว่ามันโคตรกังเลยครับผมเออผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันกังเลยเอามานะครับ เป็นรถเอ่อที่ได้มาจาก พี่ชายนะครับ พี่เอามาให้ แล้วแบบ กังมากต้องทำใหม่เลย ผมก็ได้ปั้นเบ็ดเสร็จไปประมาณนี้นะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูมาเป็นอันนั้นอะเพราะผมไม่ได้ทำช่องนานมากแล้ว ผมเพิ่งกลับมาทำนะครับ เพิ่งมีเวลาว่างครับ วันวันไม่ว่างครับ ติดหี <laughs> หยอกนะครับหยอก โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลยสำหรับคนปั้นก็ ดูไว้เลยนะครับ ว่า มันต้องใช้อะไรประมาณไหนนะครับ ก็คือสภาพมันมาแบบอันนั้นแบบสนิมเขอะนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ผมไม่เน้นเก็บมากนะผมไม่ได้มีเงินไม่ได้มีอะไรมากนะ แต่บางอย่างให้ไม่เปลี่ยนให้มันดีขึ้นเฉยๆนะครับ เออ แล้วผมก็ทำแบบ เป็นตลอนะคันนี้มีกระจก เป็นรถที่แบบใส่กระจกนะครับ ผม มันไม่มีแบบมันมีเล่มอะแต่มันหายอะแล้วแบบ ผมกลัวแบบโดนจับแล้วมันไม่ได้คืนอย่างเงี้ยครับ ผม ผมไม่อยากจะแวนแล้ว ผมทำแบบ ขี่ชิวๆดูนะครับ แต่งธรรมดาธรรมดานี่แหละ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มจาก ช่วงชุดล่าง ก่อนเลยครับ เนี่ยเป็นของดรีมนะ คนที่ ไม่รู้ว่าผมไม่ค่อยได้ลงดรีมเลย แต่มันดรีมมันมันมีหลายทรงมากอะ่ะ ผมตั้งแต่ทำมาไม่ใช่แต่สีแดงอะ่ะ ผมล้อม่วงของดรีมนะครับ ผมเอามาให้ดุมดุมไปของร้อยสิบ นะครับ ดรีมก็เดี๋ยวนี้ก็ ทรงก็กลับเป็นเหมือนเดิมแล้ว เดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ แต่เน้นเน้นตลอหมดนะรถ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ทำคันไหนแบบซิ่งๆหน่อยนะครับทำลงช่อง นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากนี่เลย ผม เพิ่งจัดมาเลยกระบอกโช้คล่าสุด อันเก่ามันแตกนะครับ แกนทองอ่ะแตกเน่าเฟะเลย นี่ครับของใหม่เลย นิ่มๆแปดร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วก็จะเป็น จานเจาะก็นี่ครับติดมาติดมาหมดเลยของดรีมขอบเลย ขนาดยางเดี๋ยวผมจะเพิ่มเป็นเบอร์สองร้อยนะ แต่ตอนนี้ใส่ไปเป็นหน้าห้าสิบทับเก้านะครับ แต่ก่อนรถมันจะเป็นสีเขียวนะ ตามรูปอะ ตอนนี้ผมทำเป็นสีเงินนะ สีบอล บอลเงินทำเองนะครับนี่ ไม่ได้ทำคลิปถ่ายไว้ดู รีบทำรีบจบ อันนี้ก็ พ่นผิด นะครับ สีมันเลยเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีนี่นะ ได้เปลี่ยน มือยึดแล้วก็ อันนี้ การคัด ผมจะเปลี่ยนเป็นของแต่งอยู่นะครับ ให้มันใช้ดีขึ้นอีกหน่อย เป็นของเทียมนะ ของแท้แม่งเจ๊งกระบุงครับ ไอ้ที่นี่ไปคาอยู่ข้างใน นี่ก็เป็นของปั๊มรอยของดรีมนะครับ ถอดมาใส่ มันมันด้านๆดิ มีปั๊มเดิม ปั๊มเดิมมันติดรถมา ปั๊มเดิมร้อยสิบมั้ง อันนี้ผมได้ใส่ไปเพราะว่า ไม่ได้ใส่เบรกหน้านะ เบรกบลูทูธนะครับเนี่ย บลูทูธเลย ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ปั๊มอยู่บ้านครับ ยังไม่เอาไปใส่ เดี๋ยวทำคลิปเอาไปใส่อยู่นะครับ นะครับกันน้ำมันเบรก ซึมแม่งมีคนชอบมากำเล่นเดี๋ยวผมจะสักทีครับอืมไอพวกชอบกำเล่น <laughs> ไม่รู้จะกำน้ำเหี้ยอะไร ขอโทษในคำหยาบนะครับผมนี่ก็เป็นก้านของดีมนะที่ได้มาเออเป็นก้านเบรกของร้อยสิบแต่ง ซี จี พับได้ เน่าแล้ว ปลอกแฮนด์ตั้งแต่ใส่ดีม สีม่วงนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นปลอกแฮนด์สีดำธรรมดาค่อยสวยคลีนๆนะครับผมจะทำ กระจก แท้นะครับเนี่ย แท้ไม่แท้ปะ ไม่รู้หนาดิ บังแจอะไรไม่มีเชี่ยอะไรเลยนะครับผมโอ้โห ผมโคตรเซ็งเลยผมได้เบิกใหม่หมดอะ คมหน้า เดี๋ยวครับมีรถ อือหือ มีรถสวนมาครับดูดิโคตรแว้นเลย อย่าไปว่าเขานะครับ เราก็ไม่ต่างกัน อันนี้ก็เป็นโคม โคมติดรถมานะใหม่อยู่ เงาเงาเลยแต่ก่อนเป็นไฟ แอล อี ดี นะผมใช้ไฟเหลือง มันค่อยดูแบบ ไฟไฟ แอล อี ดี ชัดนะแต่ว่าไฟเหลืองมันดูนิ่งกว่า ผมก็ไม่รู้นะตั้งแต่ใช้มาแล้วไฟ แอล อี ดี ไม่ชอบขาดด้วย น็อตก็ยังเป็นน็อตกังๆนะครับน็อตเขียวอ่ะอืมเขียวอีอ่ะเดี๋ยวผมจะได้เปลี่ยน น่าจะใส่น็อตทองน็อตเลด โกโก้กังๆนะครับนี่ครับลายยาง ดูเน่าเฟะแล้วโอ้มีบูทด้วยนะครับบูทเดี๋ยวจะเปลี่ยนอยู่ มารีวิวไปก่อน แล้วจะมีหม้อน้ำเดิมนะแล้วก็ใส่กาด ไม่รู้จะใส่หม้อน้ำมีเนียมไหมต้องดูงบประมาณอีกคาบูเป็นแดดแท้นะครับ โอ้มันได้ล่างกังมากแล้วก็มีปากแต่สีทอง อืมว่าจะใส่กองเดิมแต่มันใส่ปากแต่โอ้โห เงืดเลย คันนี้ไล่เก้าเก้าหนึ่งนะครับ แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง ก็จะมีเฟรมเนี่ยที่เพิ่งซื้อมาเพราะตรงนี้มันไม่มีเลยนะครับนี่ เฟรมเนี่ยครับ ดำด้านเหลือแค่ตรงเนี้ยเดี๋ยวรอคลิปนะครับเดี๋ยวซื้อมาอยู่ คันสตาร์ทนะครับหลบเกียร์โยงไม่รู้หลบได้ไหมเนี่ยชนชิบหาย เป็นของแดดนะเขาบอกมาแต่มันก็ชนนะครับ อ๋อ มีแต่คนทอดดังๆนะครับแถวนี้โอ้โห อย่างนี้เป็น เกียร์โยงของ ดี เค ที นะครับดำคลองเตยงานสนามนะครับโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่งานตลาดนะครับนี่โอ้โหแพงครับผมรู้ซื้อมาผิดตอนแรกว่าทำดิสหลังนะครับแม่งเลยได้มาทำแบบดัมอ่ะโคตรเวรเลย เป็นไอ้เกียร์โยง ดำนะครับ ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทนะครับไม่ได้ไม่ได้ขาเกียร์ด้วยขาเกียร์ไปซื้อแยกเดี๋ยวให้ดูครับนี่ครับดูงาน งานสนามนะ เบาๆอ่ะจะเจาะเลย มันก็จะมีน็อตเลดตัวนึงถอดจากดีม ใส่หม้อน้ำโง่ๆ <laughs> แล้วท่อเดิมก็ได้เบิกมานะครับว่าท่อเก่ามันเป็นท่อท่อเชี่ยอะไรก็ไม่รู้นะครับดังชิบหาย เลยได้เปลี่ยนนะครับ เป็นท่อเดิมนะครับ อนาคตว่ามีแผนถ้าได้แบบทำซิ่งๆนิดนึงก็น่าจะได้ ใส่ท่อสูตรท่ออะไรดูนะครับ ลองดู อันนี้ก็เป็น คันนี้มีของหรูนิดนึง ชิวๆครับ โอ้ร้อนนะครับเนี่ย รีวิวตักแดดนะครับ โอ้โห นี่ครับเกียร์ยง นี่แยกนะครับเนี่ย อันนี้สามร้อยกว่าบาท อันนี้ เก้าร้อยนะ คู่หนึ่ง แถมน็อตด้วย อือหือ นี่ถอดมาจากดรีมครับ โคตรเน่าเลยครับ โคตรเน่า เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกัน แล้วก็จะมีอาร์มเป็นหนุ่ยนะครับ หนุ่ยเรซซิ่ง เป็นอาร์มขนาดเท่าเดิมของโซนิกนะครับ โช้คจะเป็นโช้คเดิมสปริงเหลือง ซื้อมาใหม่ครับ อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่เบิกนะครับ มันเป็นงานทั่วๆไปงานใช้งานได้นะครับ นิ่มอยู่ครับ สูงมากเลย ถ้าใครอยากต่ำโซนิกแนะนำให้ยืดอาร์มแล้วก็ใส่โช้คที่มันติดเตี้ยนะ โช้คสปาร์กมั้ง ผมก็จำไม่ได้ โซ่เลดสเตอร์เลดนะครับ สิบสี่ สามสี่ครับ ลองใส่ดูแต่มันไม่ค่อยวิ่งเลย เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแบบแนะนำสเตอร์อยู่นะครับ อืม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไปณที่นี้นะครับ อันนี้มันก็ผมใช้เป็นดุมเอร้อยสิบนะ ข้างหลังใส่ได้นะ อันนี้เป็นของเวฟร้อย ดุมสเตอร์เวฟร้อย แล้วก็ฝาดำร้อยสิบ ดุมร้อยสิบ นี่ใส่ใส่ดำได้เลย มีรถมานะครับ เดี๋ยวแม่ง โอ้โห รถเยอะชิบหาย ขนาดผมมาอยู่ที่เงียบๆนะครับ เนี่ย อื้อหือ โล่งคนเลย แม่งมีรถเฉย จักมาทำอะไรก็ไม่รู้ สิบสี่ สามสี่นะครับ สเตอร์ แล้วก็ ยางไส้หลังเป็น หกสิบทับแปด ขอบล้อเป็นของฟอลคอนครับ สีม่วง นี่ก็กลางๆนะครับ แกนล้อทอง นี่เปลี่ยนแม่งให้หมดเลย พูดเหมือนมีตังค์นะครับ แต่ไม่มีเลยสักบาท <laughs> เบาะเป็นเบาะเดิมครับ เบิกแต่ก่อนเบาะปาดแบบบาดบ้างเฉียบอะเจ็บ
A few moments later.
Subscribe ให้ช่อง WolfPack Racing แล้วนะครับผม อืม ผมจะขยันลงคลิปแล้วนะครับ ก็ติดตามกันได้ครับ บ๊ายบายครับ